ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับผมทุกคนก็สำหรับใครที่แบบว่ากำลังหากลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี แลกเปลี่ยนความรู้นะครับผมทุกคนก็คือวันนี้นะ ผมเนี่ยมีกลุ่มมาแนะนำนะผมทุกคนก็เป็นทางด้านกลุ่มซื้อขายพูดคุย by แอดดินนะผมทุกคนก็คือกลุ่มนี้มีสมาชิกถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน คนเลยนะผมทุกคนก็แบบว่าถ้าเกิดทางบ้านเนี่ยโพสต์ขายรหัสหรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้เนี่ยก็จะมีคนเห็นโพสต์ของเราค่อนข้างเยอะเลยนะผมทุกคนก็สำหรับใครที่แบบว่ากำลังจะซื้อขาย ไอ ดี หรือว่าแลกเปลี่ยนเนี่ยก็อย่าลืมกางแอดมินกลุ่มนะผมทุกคนเพื่อความปลอดภัยนะ โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ไอ ดี Master เก้าสิบเก้า ตัวร้ายของ KORNSUS นะครับผมทุกคนแล้วในวันนี้นะ ผมเนี่ยนะได้ทำการนำ Ranger ตัวท็อปของวงการคนละโบนะผมทุกคนมาใส่รวมไว้ในทีมของผมในตอนนี้ ก็เป็น Ranger เนี่ยมันเป็นทีมในฝันของใครหลายๆคนนะที่แบบว่าอยากเห็นผมเนี่ยนะทำการใส่คนละโบล้วนๆไว้ในทีมนะผมทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ประเด็นในคลิปนี้นะผมทุกคนก็คือ ผมเนี่ยนะได้ทำการเตรียมรูบี้มาทั้งหมด สี่พันสิบสอง รูบี้นะก็คือตอนนี้คือตู้กาชาที่ผมเนี่ยอยากให้ทางบ้านเนี่ยเปิดกันได้มากที่สุดนะผมทุกคนมันได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เป็นทางด้าน buff ไอ้ตู้นี้นะผมทุกคนก็เป็นอาวุธลับของริวโกนะเพราะว่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นเกียร์ที่ผมอยากให้ทางบ้านเก็บมากที่สุดเพราะว่ามันมีทั้งพลังโจมตีอัตราการโจมตีโดนแน่นอนของทักษะนะผมทุกคนอ่ะก็บอกเลยว่าเป็นเกียร์พลิกชีวิตนะแล้วก็ระยะเวลาในการสร้าง Ranger มาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมทุกคนก็คือ cooldown ไวตีโดนแน่นอน damage หนักนะผมทุกคนสำหรับทางด้านเกียร์ชิ้นนี้นะก็บอกเลยว่าดีทุกอย่างแต่ไม่รู้ว่าจะเปิดออกง่ายหรือออกยากนะผมทุกคนเดี๋ยวเรามาเช็ค rate drop เลยละกันนะ rate drop ของกาชาตู้นี้นะผมทุกคนมีโอกาส drop ทั้งหมด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือการเปิดหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยมีโอกาสได้รับเกียร์ชิ้นนี้ประมาณหนึ่งชิ้นนะผมทุกคนก็บอกเลยนะค่อนข้างที่จะน่าหวาดเสียวเลยนะก็พกรูบี้มาทั้งหมด สี่พันสิบสอง รูบี้ผมไม่แน่ใจเลยนะผมทุกคนว่าจะออกหรือเปล่าเดี๋ยวผมเนี่ยขอไปรีวิวคลังเกียร์ของผมให้ทางบ้านได้ดูก่อนเลยละกันนะ ก็ในตอนนี้นะผมทุกคนผมเนี่ยนะมีเกียร์ปีศาจนะผมทุกคนหนึ่งชิ้นอ่าสองชิ้นมีทั้งหมดสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะผมทุกคนก็คือถ้าเกิดผมได้มาอีกชิ้นเนี่ยผมจะสามารถทำทีมที่ใช้ Ranger โจมตีแน่นอนได้ทั้งทีมเลยนะผมทุกคนก็คือ Ranger ทีมผมเนี่ยนะจะจ่าย skill พลาดน้อยมากเลยนะผมทุกคนก็บอกเลยว่าเกียร์นี้ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมมากๆนะต่อให้คุณใส่อัตราหลบหลีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณก็ไม่สามารถหลบไอเกียร์ชิ้นนี้ได้นะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราก็จะทำการเปิดเลยละกันก็พกมา สี่พัน รูบี้ผมหวังว่าหนึ่งชิ้นเนี่ยนะที่ผมคาดหวังเอาไว้เนี่ยมันไม่ได้มากเกินไปเลยนะผมทุกคนเราก็จะทำการเปิดกาชาเลยละกันเบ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 โอ้โหรอบแรกรอบสองไม่เป็นไรนะผมทุกคนอ่ะก็ได้ทางด้านกางเกงมวยของบากินะผมทุกคนมันก็ทำเออมันใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมนะผมมองนะต่อให้จะเป็นแค่เกียร์หกดาวก็เถอะโอเค โอ้โห โอ้โห ก็โดนไปอีกนะผมทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยต่อกันรัวๆเลยแล้วกัน สี่พัน รูบี้ขอแค่ชิ้นเดียวเนี่ยนะไม่มากไม่น้อยเกินไปจริงๆนะผมทุกคนแต่ถ้าไม่ได้เลยก็เรียบร้อยนะผมทุกคนคืนนี้นอนหลับฝันร้ายเลยนะอ่าพอเวลานอนหลับเนี่ยภาพเกียร์ห้าดาววิ่งเข้ามาในหัวเลยนะผมทุกคนโอ้โหกูว่าแล้วห้าดาวหกชิ้นนะผมทุกคนก็ค่อนข้างที่จะเจ็บหนักนะใครที่มีรูบี้น้อยๆเนี่ยผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะผมทุกคนว่าการที่คุณจะมาสู้กับตู้นี้มันเป็นมันเป็นความคิดที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะผมทุกคนเพราะว่าไอ้ตู้นี้เนี่ยนะคนที่มีรูบี้เยอะกว่าผมเนี่ยนะก็เจ็บกันมามากแล้วนะผมทุกคนอ่ะก็บอกเลยว่าเกียร์ตู้นี้เป็นเกียร์มาตรภัยนะผมทุกคนแต่ถ้าได้มาก็เป็นมาตรภัยของทีมตรงข้ามแต่ถ้าเปิดไม่ได้ก็เป็นมาตรภัยต่อตังในกระเป๋าของเราโอ้โหเกียร์เลโอนาร์ดสวยงามนะผมทุกคนผมชอบเอาไว้ย่อยนะสำหรับทางด้านเกียร์หมวกสุดแกร่งของเลโอนาร์ดนะผมทุกคนเดี๋ยวเจอชิ้นต่อไปเลยละกันเบเบเบอุ้ยเอาแล้วไงสร้างความตึงเครียดให้กับไอ้กรแล้วนะก็ใกล้จะถึงใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วนะผมทุกคนขอวี่แววเกียร์เจ็ดดาวของโคลาโบรอบนี้หน่อยได้ไหมอ่าก็ สี่พัน รูบี้ของเรามันต้องได้ต้องโดนบ้างแหละโอ้โหโดนเลยห้าดาวหกชิ้นก็ตอนนี้นะ อ่าเดี๋ยวเราขอรอบนี้เลยรอบนี้ต้องมาเลยอีกชิ้นหนึ่งมันครบครึ่งทางแล้วนะผมทุกคนเอ้ยเอาหน่อยดิเพื่อนโอ้โห สี่พัน รูบี้เนี่ยนะถ้าตีเป็นเงินเนี่ยนะสำหรับการใช้จ่ายในคลิปนี้ก็คือ สี่พันแปดร้อย บาทนะผมทุกคนคือไอ้กรมันต้องการที่แบบว่าจะเอาเกียร์เนี่ยแค่ชิ้นเดียวเนี่ยกับเงิน สี่พันแปดร้อย บาทเนี่ยนะผมหวังว่าวงการเกมไม่น่าจะใจร้ายกับผมขนาดนั้นนะผมทุกคนโอเคโอ้โห ขนลุกสู้เลยว่ะอ่าก็ผมเปิดแบบไม่มีการันตีนะผมทุกคนเพราะว่าคนละโบรอบนี้เนี่ยผมเปิดทะลุ เจ็ดพัน รูบี้ไปแล้วนะผมทุกคนอ่าก็ขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันนะสำหรับทางด้านเกียร์ชิ้นนี้นะอ่าตอนนี้เราเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย รูบี้เฮ้ยทำไมมันเดินทางมาไวจังวะ อ่าการเปิดทั้งหมดประมาณยี่สิบรอบนะผมทุกคนคือมันต้องได้ต้องโดนบ้างเลยอ่ะวัดเลย ก็ขอเหอะชิ้นเดียวเลยชิ้นเดียวเลยโอ้โหนี่ขนาดผมไม่โลภนะแล้วทางบ้านที่แบบว่ามีรูบี้น้อยๆแบบพันพันรูบี้ห้าร้อยรูบี้หกร้อยรูบี้เนี่ยหูผมบอกเลยถ้าดวงไม่ถึงจริงนี่อุ้ย หู เอา มันเกิดไหมล่ะ เอาเรื่องแล้วผมทุกคน วันนี้ให้กรมันแอคหน่อยละกันก็ตอนนี้นะผมเนี่ยนะได้ทำการมีเกียร์โจมตีโดนแน่นอนของทักษะนะผมทุกคนหนึ่งสองโอ้สิบชิ้นบอกเลยรวมเกียร์ดาบนะบอกแล้วนะผมทุกคนว่าไอ้กรมันเอาสุดนะก็คือค่าเสียหายในคลิปนี้ไม่ใช่สิค่าเสียหายสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ชิ้นเดียวก็คือ สาม พันสองร้อย รูบี้นะผมทุกคนถ้าตีเป็นเงินเนี่ยนะตกประมาณวิดวิด สี่พัน บาทนะผมทุกคนอ่ะก็บอกเลยว่าเป็นเกียร์ที่มีมูลค่ามหาศาลนะแต่ว่ามันจะช่วยพลิกชีวิตให้กับ Ranger ของทีมผมเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะผมทุกคนก็เรียบร้อยนะสำหรับทางด้านเกียร์ชิ้นนี้ก็ตกอยู่ในมือของไอ้กรแล้วนะผมทุกคนก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คนะผมทุกคนเพื่อล่าเกียร์ตู้นี้นะก็คือในตอนนี้นะผมทุกคนทางเพจ KORNSUS เนี่ยเปิดรับเติมเงินไม่ว่าทางบ้านเนี่ยนะจะมีแพ็คไหนอยู่ในเกมนะผมทุกคนก็สามารถทักแชทมาเติมเงินกับทางเพจ KORNSUS ได้เลยนะผมทุกคนอ่าแล้วก็ยังมีแพ็คพิเศษด้วยนะผมทุกคนก็คือแพ็คแจ้งเกิดนะผมทุกคนในราคาเพียงแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยเราจะได้รูบี้ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง รูบี้นะผมทุกคนถ้าเกิดทางบ้านไปเติมเองก็ได้รูบี้ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง รูบี้นะทางบ้านจะต้องเสียเงินประมาณ สี่พันสองร้อย บาทถึง สี่พันสามร้อย บาทเลยนะผมทุกคนแต่ถ้าเกิดเติมผ่านไป KORNSUS ก็คือประหยัดทันทีกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเกิดในงบประหยัดเนี่ยก็สามารถทักแชทมาที่เพจ KORNSUS ได้เลยนะผมทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ที่ top comment ละกันนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ดีต่อไปเลยละกันนะผมทุกคนก็มาต่อกันที่ดีของน้องทางบ้านเลยละกันนะผมทุกคนก็คือน้องทางบ้านคนนี้นะไม่ประสงค์ออกนามนะผมทุกคนก็คือน้องเขาเนี่ยนะได้ทำการเติมแพ็คแจ้งเกิดกับทางเพจ KORNSUS สองแพ็คนะผมทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยนะยังไม่ได้กดเติมให้น้องเขานะน้องเขาบอกว่าเติมเสร็จแล้วให้ผมเปิดให้เขาเลยนะผมทุกคนก็บอกเลยนะว่าน้องคนนี้เอาสุดเอาจริงนะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปเปิดครั้งให้ดูเลยละกันนะก็คือน้องเขาเนี่ยนะได้ทำการเปิด Ranger เดือนนี้ไปถึงยี่สิบสามรอบนะผมทุกคนแล้วก็เกียร์นี่คือบอกเลยนะว่าเกียร์น้องเขาอัดเต็มสูบได้ยันการันตีไปแล้วนะแต่ที่เรามาเปิดครั้งนี้คือเปิดแบบไม่การันตีนะผมทุกคนเพราะว่าเกียร์เทพเนี่ยนะพอเวลาเราเปิดถึงการันตีแล้วมันก็ยังได้ไม่ครบเป้าหมายที่เราต้องการอยู่ดีนะผมทุกคนอ่าเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัดภาพไปที่เติมเงินให้น้องเขาก่อนเลยละกันนะผมทุกคนจัดไปนะผมทุกคนก็คือในตอนนี้นะผมเติมเงินให้น้องเขาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนคือตอนนี้มีรูบี้ทั้งหมด สี่พันหกร้อยห้าสิบสี่ รูบี้นะผมทุกคนมามาท้ากันเลยละกันสำหรับตู้นี้นะผมอยากให้น้องเขาเนี่ยได้ทำการเกิดนะผมทุกคนได้เกียร์มาเพิ่มสักชิ้นสองชิ้นเนี่ยผมก็มองว่าโอเคมากเลยนะเพราะเกียร์อันนี้มันเป็นเกียร์พลิกชีวิตให้กับทีมของทางบ้านหลายๆคนเลยนะผมทุกคนบางทีมเนี่ยนะมี Ranger เก่งๆเยอะมากแต่ว่าตีไม่โดนเลยนะผมทุกคนคือเกียร์ชิ้นนี้มันตอบโจทย์ได้จริงๆนะเดี๋ยวเราก็ทำการเปิดเลยละกันนะผมทุกคนบอกเลยนะว่าก่อนจะต้องเอาให้สุดนะผมทุกคนเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะโอ้โห ก็ต้องแลกมันแลกกับคือเกียร์มันอะค่อนข้างเก่งมากเว้ยแต่ว่ามันแลกมากับการที่แบบว่าออกยากมากนะอ่ะก็อยากให้ทางบ้านเนี่ยได้เกิดนะผมทุกคนในวันนี้ก็ไอดีหลักของเราเนี่ยได้เก็บครบสิบชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือมันก็แอคอะเออแต่ว่าไอดีน้องเขาเนี่ยต้องการให้ผมต้องการให้น้องเขาเนี่ยได้ขั้นต่ำนะจากจากรอบนี้นะสักสองชิ้นก็ยังดีนะผมทุกคนก็บอกเลยว่าผู้สนับสนุนวงการเกมโอ้ อย่างพวกเราเนี่ยนะ มันสมควรได้อยู่แล้วนะผมทุกคน คือแค่ผมกับน้องนะเติมเงินกันเนี่ยเดือนหนึ่งสองคนเนี่ยนะ คือสามารถจ่ายเงินพนักงานได้ครึ่งบริษัทนะผมทุกคนล้อเล่นล้อเล่น ก็จ่ายเงินพนักงานได้หลายคนเลยนะผมทุกคนอ่ะก็บอกแล้วนะผมทุกคนว่าพวกเราเอาสุดอยู่แล้วนะผมทุกคนไม่เคยเกรงเกลือเออไม่เคยเกรงกลัวคำว่าเกลือ อ่ากลัวอย่างเดียวกลัวไม่ได้เปิดนะผมทุกคนอ่ะก็คือแบบว่าเราเราต้องเอาให้สุดแค่นั้นแหละ ขอให้ออกหน่อยละกัน เบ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 โอ้โห ก็โอกาสออกของเกียร์เนี่ยมันคือหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะผมอยากให้วงการเกมแบบว่าเออไหนๆก็ buff แล้ว buff ตู้เดียวขอสักสองเปอร์เซ็นต์ได้ไหมเพิ่มโอกาสอีกสักเท่าตัวหนึ่งก็อยากจะให้ทางบ้านหลายคนนะ ถ้าใครที่เก็บสะสมรูบี้ได้สองสามพันอะไรเงี้ย ผมว่าน่าเสี่ยงนะ แบบว่ามันได้กล่องการันตีด้วยนะผมทุกคน ก็อยากให้โดนกันนะสำหรับเกียร์ตู้นี้คือมันเป็นเกียร์มหัตถภัยจริงๆ โอเค โอ้โห โอ้โห อุ้ย ยายายา ก็ตอนนี้นะเราได้ทำการเปิดมาใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วนะผมทุกคน ยังไม่มีวี่แววของเกียร์เจ็ดดาวรอบนี้เลยนะผมทุกคนอ่ะก็อยากจะได้เกียร์เจ็ดดาวของรอบนี้นะคือน้องเขาก็สนับสนุนวงการเกมอย่างเป็นทางการ ให้น้องเขาได้สักสองชิ้นละกันนะครับวงการเกมโอ้โหออกยากจริงว่ะ ขนลุกเลยนะผมทุกคน คือเกียร์ตู้นี้นะห้าพันรูบี้อะผมเดาว่าน่าจะเฉลี่ยออกประมาณหนึ่งชิ้นนะผมทุกคน เออ โอ้โห ออกยากจัดเลยอะ ก็เปิดมาถึง สองพันหกร้อย รูบี้แล้วนะ แต่ว่าก็ยังไม่เห็นวี่แววเลยนะผมทุกคน โอเค อู Sniper Planet ก็เดี๋ยวเปิดต่อเลยละกัน เบ เบ เบโอ้โห เฮ้ยห้าดาวล้วน โอ้หกดาวผมมาชิ้นหนึ่งนะผมทุกคน ก็อยากให้ได้เกียร์ของรอบนี้นะ เพราะว่ามันโหดจริงๆ เบ เบโอ้โหมันจะออกยากเกินไปแล้วนะผมทุกคนคือสุดจริงนะสำหรับเกียร์ตู้นี้นะ โอ้โห เราเปิดมาทั้งหมดเนี่ยประมาณสามพัน สามพันกว่ารูบี้แล้วนะ ยังไม่มีวี่แววเลยนะผมทุกคน เฮ้ย เอาหน่อยดิเพื่อน โอ้วงการเกม อย่าเล่นงานทางบ้านเลย โบ โบ โบโอ้โห ขนลุกเลยนะทางบ้านคือตู้นี้แม่งเอาเอาเรามาเล่นงานเราแล้วว่าหน้ามืดเลยนะผมทุกคนสำหรับตู้นี้นะ ก็โอ้โห เอาหน่อย เอาหน่อย โอ้โห เกินเกินไปไหมทางบ้าน คือมันออกยากแบบยากกอไก่ล้านตัวเลยนะผมทุกคน โอ้โหสุดจริงว่ะ ก็โอ้โห ขนลุกเลยนะครับทางบ้านใครมีรูบี้น้อยๆนะอย่ามาเฉียดโดนตู้นี้เชียวนะผมทุกคนอย่าคิดแม้กระทั่งจะเปิดโอ้โห โอ้โห เฮ้ยต้องมาแล้วแหละโอ้โหทางบ้านนี่คือเราเปิดแบบไม่มีการันตีนะมันเจ็บจริงนะผมทุกคนโอ้โห ออกยากแบบยากมากอะยากโอ้โหยากจนต้องร้องขอชีวิตทางบ้านนี่คือมันยากจนแบบต้องร้องขอชีวิตเลยนะผมทุกคน โอ้โหโอ้โห เฮ้ย เกิน ห้าพันไม่ใช่ห้าพันดิสี่พันหกร้อยรูบี้ไม่ได้สักอันเดียวคนผมลุกมากแล้วผมทุกคนในตอนนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะผมทุกคนว่าเกียร์ของน้องเขาเนี่ยเปิดได้จากรอบนี้คือมีทั้งหมดสามอันนะผมทุกคนโอ้โห ขนลุกเลย บอกเลยนะผมทุกคนว่าคลิปนี้เจ็บเจ็บแบบถึงขั้วกระดูกเลยนะผมทุกคนอ่ะก็ คือใครที่มีรูบี้น้อยๆอย่าเฉียดมาเชียวนะผมทุกคนก็ย้ำอีกครั้งนะว่าอย่าเฉียดมาเชียวนะผมทุกคนมันมีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยเกลือถึงตายได้เลยนะสำหรับเกียร์รอบนี้นะก็ขอบคุณทางบ้านทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะครับผมทุกคน